ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ขบวนรถพระราชินี ล้อมด้วยฝูงชนที่ตะโกน คำต่างๆโดยที่พระองค์ทรงยิ้มและโบกพระหัตถ์ให้
จากกรณีที่มีกลุ่มทะลุวังออกมาจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกว่าขบวนเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนพอพูดถึงเรื่องนี้นะครับเราจะนึกถึงแฮชแท็กขบวนเสด็จที่ชอบปั่นกันใน Twitter พอเรากดเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีแต่กระแสที่ปั่นว่าขบวนเสด็จทำให้ต้องปิดการจราจรทั้งหมดสะพานรถข้ามก็ห้ามใช้งานสะพานลอยคนเดินข้ามก็ห้ามประชาชนขึ้นแล้วก็ลากไปถึงความเหลื่อมล้ำกล่าวหาว่าในหลวงไม่อยู่ภายใต้กฎหมาย
คือจริงๆแล้วเรื่องขบวนเสด็จเนี่ยในหลวงท่านมองเห็นความเดือดร้อนของประชาชนมาตลอดนะครับแล้วยังทรงบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่าให้ปรับเปลี่ยนหาแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบ
ทีมงานลือลองไปสืบค้นดูนะครับพบว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยมีพระราชกระแสให้ราชเลขาธิการไปประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาจราจรในขณะที่มีขบวนเสด็จเพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนซึ่งตอนนั้นนะครับได้มีการจัดทำแนวทางแล้วก็คู่มือปฏิบัติเอาไว้ด้วยแต่ว่าก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนักอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของการประสานงานที่คลาดเคลื่อนระหว่างผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่ภาคสนามผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ภาคสนามเนี่ยอาจจะกลัวว่าจะถูกตำหนิหรือถูกลงโทษถ้าไม่ทำการปิดถนนในขณะที่มีขบวนเสด็จมากกว่า
จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางราชเลขาธิการก็ได้ประสานงานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็มีการกำหนดนโยบายกับแนวทางปฏิบัติในการถวายความสะดวกด้านการจราจรในการเสด็จพระราชดำเนิน โดยเน้นไปที่เป้าหมายหลักสำคัญก็คือถวายความสะดวกด้านการจราจรและถวายความปลอดภัย อย่าให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน หรือถ้ามีก็ต้องให้น้อยที่สุด และสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยแนวทางปฏิบัติในตอนนั้นสำหรับเส้นทางขบวนเสด็จในพื้นราบให้ยึดหลักตามนี้ครับ หนึ่ง เมื่อขบวนเสด็จผ่านถนนที่มีช่องทางคู่ขนานให้รถวิ่งในช่องทางคู่ขนานได้ตามปกติ สอง ถนนที่ไม่มีช่องทางคู่ขนานจะมีเกาะกลางถนนหรือไม่มีก็ตามและมีช่องทางเดินรถในทิศทางเดียวกันตั้งแต่สองช่องทางขึ้นไปให้เปิดการจราจรให้รถวิ่งสวนกับขบวนเสด็จได้ตามปกติแต่ไม่อนุญาตให้รถที่วิ่งสวนใช้สัญญาณไฟยกเว้นรถพยาบาลที่มีผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้น สาม ถนนที่ไม่มีเกาะกลาง แต่ละฝั่งมีช่องทางเดินรถสวนกันได้เพียงช่องเดียว ฝั่งตรงข้ามไม่ต้องปิดการจราจร แต่ให้จัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวก สี่ เส้นทางเสด็จที่มีสะพานลอยรถข้าม ให้เปิดการจราจรให้รถวิ่งได้ตามปกติ สำหรับสะพานลอยคนเดินข้าม ให้เปิดให้ประชาชนเดินข้ามได้ตามปกติ แต่ต้องพิจารณาถึงความปลอดภัยเมื่อขบวนเสด็จผ่าน
เห็นไหมครับว่ามันมีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่แล้วในการถวายการอารักขาไปพร้อมๆกับการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ทีนี้พอมาถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้มีการปรับปรุงแนวทางปฏิบัติให้เหมาะสมขึ้นจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากขบวนเสด็จ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้กำหนดแนวทางการอำนวยความสะดวกโดยไม่ให้ปิดการจราจรเมื่อมีขบวนเสด็จแต่ให้จัดช่องทางเสด็จและช่องทางประชาชนโดยใช้อุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกแทนซึ่งมีแนวทางปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง ไม่ให้ปิดการจราจรเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกติ สอง ในเส้นทางเสด็จให้จัดช่องทางเสด็จและช่องทางประชาชนโดยใช้อุปกรณ์เช่นกรวยยางป้ายไฟป้ายอัจฉริยะแทนนะครับ สาม เส้นทางฝั่งตรงข้ามเส้นทางเสด็จในกรณีที่มีเกาะกลางถนนนะครับเส้นทางฝั่งตรงข้ามสามารถใช้ได้ตามปกติแต่ในกรณีที่ไม่มีเกาะกลางถนนให้ใช้อุปกรณ์เช่นกรวยยางวางเพื่อให้เกิดความปลอดภัยโดยประชาชนสามารถวิ่งสวนทางตามเส้นทางที่จัดไว้ได้ตามปกติ สี่ กรณีทางร่วมทางแยกให้ประชาชนใช้เส้นทางได้ตามปกติ ห้า สำหรับสะพานกลับรถหรือสะพานข้ามผ่านเส้นทางเสด็จให้ประชาชนใช้ได้ตามปกติ หก ทางพิเศษที่มีด่านเก็บเงินให้วางแนวกรวยยางทางด้านซ้ายเพื่อให้ประชาชนสามารถเดินรถได้โดยให้เหลือช่องทางสำหรับขบวนเสด็จอย่างน้อยสองช่องทาง เจ็ด กรณีเส้นทางร่วมทางแยกไม่ให้บังคับให้ประชาชนเปลี่ยนเส้นทางโดยให้คำนึงถึงความตั้งใจของประชาชนเป็นหลัก แปด การวางอุปกรณ์ให้พิจารณาตามความเหมาะสมและกระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุด เก้า ประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดทั้งกับประชาชนและผู้ปฏิบัติหน้าที่ สิบ ให้ใช้วาจากริยาท่าทางด้วยความสุภาพกับประชาชน
จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขบวนเสด็จไม่มีการบังคับปิดการจราจร และไม่มีการปิดสะพานรถข้ามหรือสะพานลอยคนเดินข้ามตามที่มีการปั่นกระแสกันเลย และแนวทางปฏิบัติก็มีการปรับปรุงให้มีความเหมาะสมยืดหยุ่น โดยคำนึงถึงผลกระทบของประชาชนเป็นหลัก
ทีนี้ก็มีบางคนนะครับที่เขาแย้งว่าก็ยังเห็นเจ้าหน้าที่ปิดถนนห้ามประชาชนเดินข้ามสะพานลอยระหว่างมีขบวนเสด็จอยู่เลยไหนว่าไม่มีการห้ามแล้วไงครับ
คือสำหรับบางกรณีเช่นเมื่อมีงานพระราชพิธีหรืองานสำคัญต่างๆทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะขอความร่วมมือจากประชาชนให้หยุดรอเพื่อให้ขบวนเสด็จผ่านซะก่อน ย้ำว่าเป็นบางกรณีที่สำคัญนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่รัฐต้องจัดให้แก่ประมุขของประเทศ ตามพระราชบัญญัติถวายความปลอดภัย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเรื่องนี้เป็นหลักสากลทั่วไปอยู่แล้ว และทุกประเทศเขาก็ทำเหมือนๆกันหมด จะเห็นนะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนมาถึงปัจจุบันนี้ ทั้งในหลวงรเก้าและรสิบท่านมีพระราชปรารภกับราชเลขาธิการมาตลอดว่าให้หาทางไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน หรือเดือดร้อนน้อยที่สุด นั่นคือสถาบันมองเห็นความสำคัญของประชาชน และพยายามแล้วที่จะบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หาแนวทางที่เหมาะสม ซึ่งสถาบันทำได้แค่ให้คำแนะนำเพื่อไม่ให้เป็นการก้าวก่ายการทำงานของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนทางเขาจะปรับหรือไม่ปรับอะไรทางสถาบันก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไป
ประเด็นสำคัญที่อยากจะทำความเข้าใจก็คือ การที่เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือจากประชาชนในบางกรณี เช่นในขณะที่มีขบวนเสด็จอย่างเป็นทางการ ถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ที่จะต้องมีการถวายการอารักขาตามหลักสากล ซึ่งผู้นำทุกประเทศเนี่ยเขาก็ต้องมี แต่ถ้าเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ทางเจ้าหน้าที่ก็มีแนวทางปฏิบัติเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนตามที่พูดไปแล้ว
ในเมื่อเรื่องนี้เป็นกฎหมายเป็นหลักสากลอยู่แล้ว ถามว่าทำไมหลายคนยังพยายามโยนความผิดไปที่สถาบันครับ เราควรต้องทำความเข้าใจตรงนี้ร่วมกันนะครับ ทั้งประชาชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน และพยายามนำไปปฏิบัติตามแนวทางที่วางไว้ เพื่อให้ประชาชนไม่เดือดร้อนตามพระราชประสงค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางสถาบันมองเห็นและพยายามหาแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมมาโดยตลอด เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากขบวนเสด็จ